อ่าสำหรับพ่อบ้านนะครับสำหรับพ่อบ้านหรือพี่น้องมือใหม่ถ้าใหม่จริงๆนะครับ อาจจะสับสนตรงที่ว่า เราจะเปิดฝา cover ตรงนี้นะครับมันไม่มีน็อตที่จะ อ่าให้เราอ่า ไปเอาออกนะครับเราจะงงนะครับเนี่ยครับตรงนี้ครับปกติอ่าเขาจะมีน็อตยึดนะครับตรงมุมนี้นะครับสีด้านนะครับนะครับ อ่าตรงมุมนี้สีด้านนะครับ แต่พวกนี้มันไม่มี <coughs> เอามีพี่น้องถามเข้ามาว่า เราจะเปิดยังไงเนี่ยหาน็อตไม่เจอเลยเนี่ยประมาณนี้นะครับเมื่อเปิดไม่เจอนะครับประมาณนี้เอาดีกว่า ทีนี้ <coughs> อาการนี้เดี๋ยววิธีเปิดฝานะครับเปิดฝาทางด้านด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้าพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ทีนี้ผมจะมาพาไปดูอาการก่อนนะครับ อาการของเครื่องซักผ้า หนึ่งเวลาเราเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับเนี่ยครับถ้าเราเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับมอเตอร์ทำงานเลยนะครับ หรือว่าเราพอเรากด power มอเตอร์ทำงานเลยนะครับมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่ามันเกิดจากตัวไหนนะครับเอาทีนี้ผมจะเสียบปลั๊กก่อนนะครับ นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กไฟนะครับเดี๋ยวดูมอเตอร์ทำงานเลยนะครับ เนี่ยครับยังไม่ได้ ได้สตาร์ทนะครับแค่เสียบปลั๊กนะครับและเป็นบางรุ่นนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อมันจะไม่มีเสียงเรียกนะครับไม่มีเสียงเตือนตีดตีดขึ้นมานะครับ มอเตอร์จะหมุนเลยพอเรากด power ปุ๊บมอเตอร์ทำงานเลยหรือถ้าถ้าเราเปิดเสียบปลั๊กไฟเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะ มอเตอร์จะทำงานเลยนะครับเนี่ยอาการแบบนี้นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น แอล จี หรือ Samsung นะครับยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ อ่าถ้ามีอ่า ไดแอกอยู่ตรงนี้นะครับไดแอกนะครับไดแอกสวิงซ้ายสวิงขวานะครับ จะเกิดอาการนี้หลังจากที่เราเสียบไฟเข้าไปปุ๊บมอเตอร์ทำงานเลยนะครับ หรือว่าพอเราเสียบไฟแล้วเรากด power ปั๊บมอเตอร์ทำงานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมา <coughs> บอกให้ว่าที่ผมเคยเจอมันเกิดจากตัวไหนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับตอนนี้จะมาตอบคำถาม <coughs> ให้พ่อบ้าน ก่อนนะครับว่า เราจะเปิดฝา อ่า <coughs> ไอ้ cover ด้านบนนะครับด้านบนนะครับ อ่าบางรุ่นมันไม่มีน็อตนะครับและบางรุ่นเราจะถอดยังไงอันนี้เป็นเป็น อ่าเครื่องซักผ้า beko นะครับหรือว่า beko นะครับบ้านผมก็เรียก beko ทั้งนั้นแหละครับแล้วก็อ่า <coughs> ที่เขาเรียกกันจริงๆก็คือ beko อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> เพราะว่าเราบ้านๆนะครับไม่ค่อยถนัดประมาณนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่นักเรียนนอกครับแต่เป็นนักเรียนนอกผมเป็นนักเรียนนอกนะครับ <coughs> ผมไม่เคยเรียนในบ้านผมเรียนข้างนอกทั้งนั้นเลยครับ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู <coughs> ว่าเราจะถอดแบบวิธีแบบไหนยังไงนะครับสำหรับฝา cover ด้านบนนี่นะครับ <coughs> อันนี้ของ beko นะครับ beko เลยแหละครับ <coughs> beko หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้ที่มันมีลักษณะแบบเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปถอดกันเลยนะครับ อ่าปกติทั่วไปนะครับเครื่องซักผ้าของเขานะครับจะมีน็อตยึดอยู่ตรงนี้นะครับแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาประหยัดน็อตประหยัดเหล็ก <laughs> ตรงนี้เขาไม่มี เขาจะมีที่ล็อกอยู่ด้านในนะครับด้านในนี่นะครับอ่าทั้งสองด้าน อ่าทีนี้เขาก็จะมี อ่าน็อตยึดอยู่ข้างหลังนะครับแค่สองตัวเท่านั้นเองอ่าพี่น้องถามว่า มันจะถอดได้ยังไงมีน็อตแค่ข้างหลังสองตัวนะครับคืออาจจะยังไม่เข้าใจว่าถอดยังไงนะครับทีนี้ <coughs> ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับฝาครอบนะครับอ่าของยี่ห้อนี้นะครับอ่า beko นี่นะครับ เราจะถอดยังไงนะครับ <coughs> เพราะไอ้ตัวนี้นะครับเขาจะมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย ด้านบนนี่นะครับด้านบนนี่อ่า อ่าหนึ่งหนึ่งข้างแล้วก็ด้านนี้อีกนะครับแล้วก็ตรงกลางนี่อีกสองนะครับแล้วก็ ด้านหน้านี่ครับเขาจะล็อกไว้เป็นล็อกเป็นล็อกนะครับทีนี้วิธีเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าวันหลัง <coughs> เราจะได้เอาออกถูกนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอาออกกันเลยนะครับ อ่าตรงมุมด้านบนนี่นะครับมันจะมีที่ล็อกอยู่ เราก็มางัดด้านล่างนะครับเห็นไหมครับงัดด้านล่างนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับเราจะงัดด้านใดด้านหนึ่งก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าอ่าพี่น้องมือใหม่อาจจะกลัวว่าเฮ้ย <coughs> แตกแงเลยเนี่ยไม่ได้แล้ว สุดท้ายเอาออกไม่ได้ครับทีนี้เราก็มางัดตรงนี้ครับเนี่ยครับงัดตรงนี้นะครับเนี่ยครับ อ่าตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับ อ่าเสียบเข้าไปเลยครับเนี่ยครับอันนี้เขาจะมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยครับนี่อยู่ตรงนี้หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งที่นะครับอ่า <coughs> แล้วก็ไอ้ตัวนี้เราเป็นตัวงัดเพราะว่าไอ้ตัวล็อกของตัวนี้นะครับมันอยู่ด้านบนนะครับบนด้านบนตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปงัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันออกมาลักษณะนี้แล้วนะครับเนี่ยครับมันออกมาลักษณะนี้แล้ว มันยังจะมีล็อกอยู่ด้านหน้านี้อีกนะครับ เราต้องออกไป ด้านนี้ไปก่อนหรือด้านไหนก็ได้แต่ละด้านนะครับอย่าออกพร้อมกันมันออกไม่ได้เพราะว่ามันล็อกนะครับ อ่าประมาณนี้น่าจะได้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่าพี่น้องเอาโอ้ยตายแล้วแตกแน่เงาโอ้โหตายหาแล้ว <coughs> มีโอกาสแตกเลยเห็นไหมครับไม่แตก อ่าตรงนี้เขาจะมีที่ล็อกเห็นไหมครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อ่าด้านบนตัวนี้ครับของ beko นะครับเขาจะมีล็อกตรงนี้ แล้วก็อ่าด้านนี้นะครับ แล้วนี่ครับช่องล็อกของมันนะครับเนี่ยพวกนี้ครับ แล้วก็ออกประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นที่ล็อกนิดเดียวด้านหลังของมันมีสองจุดนี่นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ สองด้านนี้ครับ อ่ามันจะมาล็อกกับไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ตัวล็อกเนี่ยครับถ้าเรางัดไอ้ตัวข้างล่างนี่ครับงัดตัวนี้ขึ้นปุ๊บมันจะหลุดล็อกไอ้ด้านบนนะครับเอาโอเคนะครับทีนี้ อ่าพี่น้องมือใหม่ <coughs> ถามว่า เมื่อมันไม่มี น็อตด้านนี้เราจะถอดยังไงนะครับเนี่ยครับมันไม่มีนะครับเรามองยังไงก็ไม่มีเลยครับเนี่ยครับ แล้วเราจะไปถอดยังไงประมาณนี้นะครับไม่มีนะครับ อ่าเมื่อมันมีด้านหลังอยู่สองตัวเท่านั้นเองครับน็อตนะครับ หลังจากที่เราถอดน็อตสองตัวนี้ออกเรายกขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปยกเลยนะครับ อ่าเพราะด้านหน้าของเขาจะมีที่ล็อกไว้สองจุดเท่านั้นเองนะครับ อ่าพอเราถอดน็อตออกแล้วนะครับเราก็ยกขึ้นยกขึ้นแล้วขยับซ้ายขยับขวานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ หลุดแล้วครับ อ้าวเห็นไหมครับ <coughs> เรายกได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเลยนะครับ อ่าเมื่อมันหลุดล็อกแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นช่อง นี่ครับช่องสำหรับล็อกนะครับมันล็อกตัวไหนนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ นี่แหละครับมันจะมาล็อกไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาล็อกไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้ มันจะมาคล้องกับไอ้ตัวนี้นะครับ <coughs> เนี่ยครับ สองด้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ไม่มีน็อตให้ยึดนะครับเราก็อาจจะสับสนว่า เราจะไปถอดยังไงเนี่ย <coughs> อ้าวทีเนี้ย มีแต่ด้านหลังนะครับ บางครั้ง <coughs> ถ้าเราไม่เข้าใจ ที่จะถอดเราก็อาจจะทำแตกจริงๆด้วยนะครับเพราะว่า มันไม่ถูกที่ถูกทางของมัน แต่ถ้าเราทำถูกวิธี ขนาดเราเคาะมันโป๊กปักโป๊กปักโป๊กปักมันยังไม่แตกมันหลุดออกเราให้เราได้ง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้า <coughs> เฮ้ยกลัวมันจะแตกแต่เราจะไปงัดผิดที่ผิดทางในที่สุดมันแตกเลยนะครับอันนี้ <coughs> มันไม่แตกแล้วนะครับอาการเมื่อกี้นะครับ ที่ อ่าผม <coughs> ได้บอกว่า <coughs> ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดตรงไหนแล้ว หรือว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ อาการอย่างที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับดูอีกทีก็ได้นะครับ อันนี้ครับ ถ้าเราเสียบไฟเข้าไปนะครับ หรือว่าเรากด power ปุ๊บนะครับ มอเตอร์จะหมุนทันทีหรือว่าทำงานและมีเสียง <coughs> งาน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  <coughs> คืออาการช็อตของมันนะครับ แบบนี้นะครับ เราเสียบเลยนะครับ เดี๋ยวดูมอเตอร์ข้างล่างนะครับ อาอาการแบบนี้ <coughs> เกิดขึ้นได้ <coughs> ทุกยี่ห้อนะครับ อ่าทีนี้มันเกิดมาจากตัวไหนนะครับ อ่าเกิดมาจาก ไตรแอก สวิงซ้ายสวิงขวานะครับ <coughs> ของมอเตอร์ อ่าถ้ามันเสียปุ๊บนะครับ มันจะวิ่งเข้าหามอเตอร์ทันที และมอเตอร์ก็จะทำงานกูกูกูแบบนี้นะครับ <coughs> คือไปไม่รอด ลักษณะมันช็อตแล้วมันเสียนะครับ มันสวิงไม่ได้นะครับ พอเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บมันก็จะ อ่าหมุนเลย หรือว่าบางบางรุ่น <coughs> บางยี่ห้อ <coughs> พอเรากด power ปุ๊บมอเตอร์ทำงานเลย อันนี้มาจาก <coughs> ไดแอกสองตัวนี่ครับ ที่ติดซิงค์นะครับ <coughs> อันนี้ ได้ติดตั้งบอร์ดจีนมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันใช่หรือเปล่านะครับเนี่ยเขาติดตั้งบอร์ดจีนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เอานี่แหละครับ เห็นไหมครับ <laughs> เละไปหมดเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ระเบิดเลยนะครับเนี่ยครับ อาการแบบนี้จะมาจากไตรแอกสวิงซ้ายสวิงขวานะครับ ไม่ว่าจะเป็น บอร์ด จีนก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าบอร์ดแบบไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้จะเสียจะออกอาการแบบนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้ สาเหตุดีกว่าครับเอาละครับ สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้ได้ อ่าเบื้องต้น นะครับ มาจากการใช้งานหนัก นะครับ ใช้งานหนักเกินไปหรือว่าซักบ่อยว่างั้นเถอะครับ <coughs> ไม่ได้พักได้ผ่อน สอง มาจากมอเตอร์กินกระแสนะครับกระแสเกินไปกระแสเยอะหรือว่ามอเตอร์เริ่มไฟลงกาวแล้วครับเริ่มจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ มันเลยทำให้ไอ้ไตรแอกตัวนี้ครับเสียเร็วนะครับเนี่ยครับอ่าเสียเร็วมากเพราะฉะนั้น ต้องไปเช็คมอเตอร์เราเปลี่ยนแล้วมันยังเป็นอีกเปลี่ยนแล้วก็ยังเป็น <coughs> ไปดูมอเตอร์ <coughs> ว่า มันมาจากมอเตอร์หรือเปล่านะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมอเตอร์มันมันก็หายเลยนะครับถ้าเป็นอาการแบบนี้นะครับที่ผมเจอมามาบ่อยๆนะครับมาจากมอเตอร์กินกระแสทำให้ไตรแอกตัวนี้นะครับมันเสียเร็วนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ไตรแอกสวิงซ้ายสวิงขวานะครับ มันก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าลึกไปกว่านั้นผมก็อาจยังไม่รู้นะครับ แต่ที่ผมเจอ <coughs> มันมาจากมอเตอร์ <coughs> หลังจากที่ไอ้ตัวนี้เสีย เปลี่ยนยังเป็นอีก ผมเลยไปเอามอเตอร์ ยี่ห้ออื่นมาใส่ดูที่มันยังใช้งานได้ ปรากฏว่าใช้เป็นปีก็ยังไม่เป็นไร เพราะว่ามอเตอร์กินกระแสทำให้ไอ้ตัวนี้ต้านทานไม่อยู่นะครับ เสียเร็วนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น <coughs> ข้อมูล <coughs> อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องมือใหม่ หรือว่าพ่อบ้านที่ถามเข้ามาว่าถอดฝา cover ยังไง มันไม่มีน็อตให้ถอดนะครับ เพราะว่ามันมีที่ล็อกตรงนี้ผมก็ได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับ <coughs> ทีนี้อาการนี้ผมก็มาเสริมดูว่า เพราะว่า ถ้า เสียบไฟปุ๊บมอเตอร์ทำงาน หรือว่าถ้ากด power ปุ๊บมอเตอร์ทำงานเลย แสดงว่ามาจากไตแอกตัวนี้นะครับ ลองไปเช็คกันดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ